ตัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พ้อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ มื้อนี้กำลังสิข้ามสะพานกาญจนาไปฝั่งสำโรงนะพี่น้อง ออกไปทางพู้นล่ะ ไปลงบางนาเนาะ ข้างห้างอีเกียเนาะพี่น้องเนาะ รถจะเริ่มหลายนะครับ ขึ้นสะพาน ว่าช่วงไอ้นั่นผมก็บ่ได้ถ่ายนะครับ ผมฟังไอ้การเมืองอยู่ว่านักวิชาการเนาะ เพิ่นได้ออกมาเว้าเรื่องนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เนี่ยครับ ฟังหลายๆ บ่อนนะครับ หลายๆ ช่อง หลายๆ บ่อนที่เพิ่นมาลงไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ย ยูทูบเนี่ย พี่น้องครับ ติดตามข่าวทางโทรศัพท์เนาะ จั่งใดเฮาบ่มีเวลานะ ได้เบิ่งทีวีนะครับ บางทีผมก็เบื่อนะครับ เบิ่งทีวีกับฟังข่าว เอาเวลาเฮาแล่นรถแล่นเรือแหละพี่น้อง นี่คือสะพานกาญจนานะครับ โอ้ย ติดรถใหญ่แล้วพี่น้องข้างหน้า <laughs> จวดขวาครับ บ่ จวดขวาสบอ คิดฮอดคิดถึงนะครับ พี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ มีโอกาสไปถ่ายทำทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ เพราะว่าบางช่องเพิ่นก็เลาะไปไหนดีเนาะ ผมก็ติดตามเป็น FC เพิ่นอยู่ครับ แล้วก็เลาะตลาดตะลีนะ ทางอาจารย์เพิ่นเนาะ ก็เบิ่งเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ละมีโอกาสนะครับ ได้ขึ้นไปเดี๋ยวสิแวะนะครับ ไปหาอาจารย์เฒ่าเนาะ ไปเบิ่งลาว ไปถ่ายลาวกินซอยจุ๊เนาะ เนาะ อยากขอถ่าย กินเป็นตาแซ่บครับ ข้าว อุ้ย อาจารย์เอ้ย ผมนี่สามคำอิ่มนะผม กินได้ก็กินเนาะอาจารย์เนาะ สุขภาพแข็งแรงครับ สุขคนทางปากฮอดเพื่อนเฟยเคยหักเนาะพี่น้องเนาะ ยูทูบเบอร์ผมก็หัดเฮ็ดใหม่นะครับ ลองเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่ง ผมนี่ไปนำรถนำเรือเนาะพี่น้องเนาะ ไปจังซี่ล่ะ อาชีพเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพทำมาหากินพี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ สะพานน้ำลงครับช่วงนี้ น้ำบ่หลายปานใด เฮ้ย ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะ เรือใหญ่เข้าได้ก็หลายเติบอยู่เนาะ แต่น้ำบ่ทันได้ขึ้นครับ ขึ้นตอนคืนนะครับ สะพานกาญจนาแบบนี้งามบ่พี่น้อง งาม กลางคืนงามเลยพี่น้องเอ้ย ไฟเพิ่นเปิดไฟ โอ้ย ช่วงเทศกาลพี่น้องเอ้ย ช่วงวันสำคัญเนาะ ติดปืนติดไฟ รถใหญ่เพิ่นวิทย์ ผมสิหันให้เข้าไปเบิ่งทางสาธุทางอันนั้นเด้อพี่น้อง นี่แหละกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย อย่าอยากเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ย ข้าจะถ่ายอันนั่นหลาย ยูทูบหลาย ใส่ดากเข้าปานโรลส์รอยซ์ได้พี่น้อง 38 ล้าน โอ้โห ตายแล้ว ขนาดกันชนถ้อยเสียเป็นแสนเนาะพี่น้อง ถ้อยเสียสองข้าง ซื้อกับกันชนน่ะ ซื้อรถผมได้คันหนึ่ง รถหกล้อนะครับ โพด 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 เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศกรุงเทพฯ โอ้ย เบิ่งไกลๆ นะครับ ผมบ่ได้ซูมนะครับ ทั้งขับทั้งถ่าย ถ่ายมือเดียว บ่ได้เอาไอ้ขากล้องมานะครับ บ่ได้เอาขากันสั่นกันเซินมาติดรถครับ เอามาแบบพกรถยามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อยู่ในรถก็พกบ่แห้ง จักข้าวสารอาหารแห้ง จักพริกเกลือปลาร้าน้ำปลาชูรสพี่น้องเอ้ย <laughs> พร้อมที่จะซอยจุได้ทุกที่ ขาดแต่ผักหอมนะครับ กับเขียง ให้แม่บ้านหาเขียงให้ยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้อง กรุงเทพฯ ได้นี่ ขึ้นนั่นแหละสะพานกาญจนาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดจะอยากเข้ามาเด้อกรุงเทพฯ นี่พี่น้อง แก่งแย่งกันพี่เลย ฝั่งทางนี้ก็สำโรงพี่น้อง สำโรงพระประแดงปากน้ำ กระจกมันไอ้นั่นครับ มันติดฟิล์มก็เลยเป็นสีแดงๆ ก็เลยให้เบิ่งข้างหน้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะไปจบเอาอยู่ช้างสามเศียรแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จังหวัดช้างสามเศียร ช้างเอราวัณเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้หลาย เพราะว่าที่จำได้ โอ้ หลายปีแล้วครับ เพราะว่าตอนผมอยู่ไปเฮ็ดงานเนาะครับ ไปเฮ็ดงานก็เห็นเขาว่าอยู่เมืองไทยเขาสร้างบ้าน สร้างไอ้โบสถ์ไม้ตาลกับสร้างเอราวัณกับเมืองโบราณอยู่พัทยาว่าซั่น ตอนที่ไปทำงานนะครับ หนีไป บ่แม่นเฮ็ดอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ไปเฮ็ดทางอื่นนะครับ เฮ็ดอยู่สิไกลๆ จักหน่อยนี่ละ <laughs> ก็เคยได้ไปนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เคยเข้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนำเพิ่นลองเบิ่ง ก็คืออยู่พี่น้อง ได้ก็ประมาณปานใดละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่พุ้นมันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็คันหาได้นะครับ เดือนละ 2-3 หมื่นนี่อยู่บ้านเฮาดีกว่านะครับ บ่ต้องลงทุนหลาย ลงก็สิลงหลายก็เป็นล้านคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อรถเนาะ ผู้ใดก็ซื้อรถใหม่ ผู้ข้านี่ทุนน้อยนะครับ ก็เลยซื้อรถเก่า ค่อยซ่อมค่อยบำรุงไปพี่น้องเอ้ย ก็พอได้หาเงิน พอได้กินได้ใช้นะครับ สู้เอาพี่น้องเอ้ย คนเฮาคือว่าแหละ ทุกข์ยากปากหมองนะพี่น้องเนาะ ก็เฮาขับรับจ้างเพิ่นก็ขยันส่ำหนึ่ง พอมีของเจ้าของ เพิ่มความขยันเข้าอีกนะพี่น้อง ถึงว่ารถสิเก่าก็ต้องซ่อมให้ถึงนะครับ พยายามเฮ็ดรถอย่าไปหวงว่าย้านแต่เงินเบิด อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อนใดบ่ดีงัดออก งัดออกเลยพี่น้อง บ่อนใดบ่ดีรื้อออก ซื้อของใหม่มาใส่นะครับ อย่างน้อยก็ได้ 2-3 ปี หรือ 3-4 ปี ของผมได้ 5 ปีนะครับ 5 ปีผ่าเครื่องเทื่อครับ ก็เบิดหลายอยู่พี่น้องเอ้ย คืออยู่บ้านเฮาก็เบิดนาเป็นแถวพุ้นละ <laughs> อันนี้ก็ใครอยู่ค่อยเก็บค่อยกำเอาเทื่อละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง เก็บสะสมไว้ยามรถเป็นหั้นมานี่นะพี่น้องเอ้ย นะครับ ให้ซ่อมให้บำรุงครับ ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หม้อน้ำพวกอันนั้นก่อนเฮาสิออกยามเช้าก็เบิ่งน้ำเบิ่งท่าเนาะพี่น้อง สำคัญล่ะครับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิง ล้อยาง พวกฟืนไฟนี่แหละครับ เบรกนี่ องค์ประกอบมันพร้อมก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย ให้มีความขยัน แต่มาช่วงนี้อยากขี้คร้านได้ ผู้ข้าก็ได้ เมื่อยเนาะพี่น้อง เฒ่าแล้ว ก็บ่ทันได้แล้วดอกว่าสิเฒ่าอีกอยู่ เมษาแล้วครับ กลับไปเกณฑ์ทหารพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซะ เฮ็ดงานหนักหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยอยากเฒ่าเด้ งานหนักก็ได้ <laughs> เอ้ย คึดฮอดคึดถึงเด้อพี่น้อง คลิปลงคลิปเดียวเพิ่นก็ได้ว่าเฮ็ด เห็นแต่น้องสาวทางอ้อมน้อยลาวเฮ็ด มากินข้าว มาเฮ็ดให้ เปิดไปเห็นมันตอนดึก เฮ็ดให้หิว มันสิจ่อยได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นน่ะ นาครูอยู่ทางบุณฑริกพี่น้องเอ้ย เปิดไปยามใดก็ย่ำอยู่พวดพวด โอ้ย พี่อ้ายก็อยากกินข้าวเด้ ปานนั้นพี่อ้ายคืออ้วนแท้วะ แม่นเดี๋ยวเจ้าของอันกำลังอยู่กำลังกิน อันนี้เฒ่าแล้วกินน้อยๆก็อ้วนได้พี่น้องเอ้ย อยากจ่อยมันจ่อยบ่ลง มันหิวพี่น้องเอ้ย คันหิวนอนบ่หลับได้ครับ มันต้องให้ท้องตึงนะครับ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนเพิ่นว่าเนาะ คนขี้คร้านนะ <laughs> นะครับ ใกล้ฮอดช้างสามเศียรแล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปจบคลิปอยู่ไว้บ่อนช้างสามเศียรนะครับ นี่เขารถไฟเลยพี่น้องเอ้ย จากไอ้ทางเอกมัย ทางสายหยังเนาะเขาเอิ้นเนี่ย คือสิบ่แม่นสายเดี่ยวแน่นอน โอ้ น่าจะเป็นสายเดี่ยว เพราะว่าแล่นกลับไปกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ สิฮอดช้างสามเศียรแล้วพี่น้อง ข้างขวามือนะครับ ทางกล้องผมจับลอดใต้สะพานไปยังสิถ่ายเห็นชัดนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้ ตกสีแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นสีดำสีเขียวออกมาแล้วล่ะ หลายปีเนาะ อันนี้อยู่แถวคันแล่นทางขวามือผมก็สิออกไปปากน้ำแล้วพี่น้อง อันนี้ทางรถไฟนะครับ ข้างบน เดี๋ยวผมถ่ายช้างสามเศียรให้เบิ่ง เอาจบคลิปไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขับรถเดี๋ยวเขาเห็นในกล้องว่าถ่ายรูปมือดับอีกละ ยากเลยพี่น้องเอ้ย คึดฮอดคึดถึงคือเก่านะครับ ลุงป้าอาวสู่สู่คนนะครับ คลิปนี้รับความขอบคุณนะครับ จากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป ไปทั่วทีปอีหลีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ